สดชื่นเว้ย สวัสดีครับ คลิปนี้เปิดคลิปกันแปลกๆนะฮะ ไม่ได้อยู่หลังแฮนด์มอเตอร์ไซค์นะฮะ วันนี้ผมเดินทางกลับมาที่น้ำผุดทับลาวอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิอีกครั้งหนึ่ง ใกล้ๆเรานี่คือน้ำผุดทับลาวแต่ทริปนี้ไม่ได้กางเต็นท์นะครับ หลายคนขอมาว่าอยากจะเห็นที่พักใกล้ๆน้ำผุดทับลาวนะ ก็เลยพามานอนที่นี่เลยครับ ทับลาวทาราโฮมสเตย์ครับ เป็นโฮมสเตย์ที่อยู่ใกล้ๆน้ำผุดทับลาวเนี่ย ป่าตรงเนี้ยประมาณสัก 200-300 เมตร คือน้ำผุดทับลาวแล้วนะครับ ใกล้มากๆเลยแล้วก็บรรยากาศดีมาก นี่คือเดือนเมษายนนะ หลังสงกรานต์ครับ วันนี้หลังสงกรานต์ละบรรยากาศเขียวๆนะ ท้องทุ่งนาแล้วก็เหมือน feel แบบมานอนบ้านสวนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ดีมากๆเลย นี่คือบรรยากาศภายนอกนะ เรานอนอยู่ชั้น2แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศในห้องนอนกันครับ เดี๋ยวพาไปดูในห้องพักของเรานะครับ ห้องพักคืนละแค่600 บาทเองนะ ถูกมากเลย แล้วดูห้องใหญ่นะ มีแอร์600 บาทใกล้แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังนะครับ น้ำผุดทับลาว มีแอร์ไม่พอในห้องน้ำมี อ่างอาบน้ำให้ด้วยนะครับ ย้ำว่าแค่600 บาทคือดีมากๆเลยอะ่ะ ดูสิ เตียงอะไรแบบ ดูดีมากเลยนะครับ ตอนนี้ 4:30ครับ บ่าย 4:30เรายังอยู่ที่ โฮมสเตย์นะครับ ทับลาวทาราเหมือนเดิม ฝนตกแดดออกอะ่ะ คือฝนยังตกลงมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็หยุด ก็เลยคิดว่าถ้าเข้าไปน้ำผุดกลัวแบบ น้ำมันอาจจะยังไม่ได้ใสมากเงี้ยนะ ก็เลย เราจะไปที่ไอ้นี่กันก่อน ไปตรง ทิวหมากนะครับ บ้านผาเบียด ก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของที่นี่แหละนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ผมก็ยังไม่ได้แวะไปแบบจริงๆจังๆนะ แค่แบบ แบบผ่านๆอะไรเงี้ยอย่างนี้เดี๋ยวลองไปดูกันครับเพราะไม่มีอะไรทำนะเดี๋ยวเผื่อเขามีกิจกรรมอะไรให้เราทำเดี๋ยวเราไปที่บ้านผาเบียดกัน ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่บนรถแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันจริงๆเนี่ยอยู่ไม่ไกลนะครับถ้าอยากเดินออกกำลังกายก็เดินได้นะประมาณแค่ 400-500 เมตรเองนะครับจากที่พักของเราไปนะไปถึงตรงทิวหมากนะครับแต่ทีนี้ผมมาสองจิตสองใจอยู่ว่า เอ๊จะไปทิวหมากหรือจะเข้าไปน้ำผุดดีเพราะว่าถามพี่เขาว่าเวลานี้ประมาณ 4 โมง 5 โมงเงี้ยนะครับคือคนยังเยอะไหมอะไรเงี้ย ว่าเรากลัวเรื่องคนเยอะก็เลยคิดว่าจะไปพรุ่งนี้เช้าตอนเช้าน่าจะสะดวกมากกว่านะครับ แต่ผมก็คิดว่าอาจจะยังมีอยู่นะคนมาเล่นมันกินอะไรเงี้ยนะครับ ฉะนั้นเราไปทิวหมากดีกว่านะไปดูบรรยากาศแสงอุ่นๆออกเดินทางได้ครับ มุ่งหน้าสู่ทิวหมากบ้านผาเบียด นี่คือทางเข้าของเรานะครับทาราทับลาวทาราโฮมสเตย์ เราก็จะ เลี้ยวซ้ายไปนะครับ บรรยากาศดีมากเลยอ่ะคือไม่คิดว่าช่วงเดือนเมษายนนะครับเราจะมาเจอกับ อากาศดีๆมาเจอกับ ทุ่งนาสีเขียวๆซ้ายมือแบบนี้นะครับธรรมชาติดีมากเลย นี่คือกลางเดือนเมษายนนะฤดูแล้ง แต่กลับเป็นภาพที่แบบสวยงามมากจริงๆนะฮะ นี้ขับมานิดเดียวก็จะเป็นตัวน้ำผุดทับลาวแล้วนะครับเป็นคูบาแคมป์ก่อน จากที่พักเรามาประมาณ 200-300 เมตร ไม่ไกลมากนะ นี่ อยู่ข้างหน้าเรานะครับคูบาแคมป์แล้วก็ ขับขึ้นไปนิดนึงก็เป็น ทับ ไร่อุณาโลมนะฮะ บรรยากาศฝนตกเพิ่งเสร็จก็จะเป็นแบบนี้เขียวๆฉ่ำๆชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นหัวใจ นี่นะ คูบาแคมป์ ถนนลูกรังนิดเดียวครับก็มาเจอทางแยกที่เป็น ถนนลาดยางแล้ว เลี้ยวซ้ายไปอุณาโลมนะครับแล้วก็เข้าไปที่ ส่วนของสวนรุกขชาติน้ำผุดทับลาวนะฮะแต่ว่าเราจะไป ทิวหมากก็เลี้ยวขวานะ ทิวหมากผาเบียดผมดูแผนที่เหมือนมันจะเข้าได้2ทางนะครับแต่ว่าทางเข้าจากชุมชนน่ะ มันเป็นทางเล็กมากๆนะครับทางแคบ ก็เลยอาจจะไม่สะดวกกับรถยนต์เท่าไหร่ต้องเช่า ATV หรืออะไรเงี้ยขับไปนะครับ ก็เลยขับมาทางนี้ลองดู แต่ถ้ามอไซค์มาอะไรเงี้ยน่าจะสะดวกกว่า ตรงนี้เราสามารถเปิด Google Map มาได้นะครับ ก็จะมี แมปพาไปอยู่นะ ผมก็อาศัย Google Map เหมือนกัน เหมือนจะต้องเลี้ยวเข้าไปในสวนเลยอะ <laughs> นี่น่าจะเป็นถนนที่เขาทำไว้ เข้าไปสวนไปไล่หรือเปล่า จากเส้นทางนี้เข้าไปถึงจุดของเราก็ ประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ ถ้ามีรถสวนมานี่ก็จะลำบากนิดนึงอาจจะต้องหาแบบถอยหรือว่าหาจุดหลบจุดเลี่ยงนะครับ หาทางเบี่ยงให้กัน นี่ก็จะเป็น ทิวหมากนะครับ อยู่ขวามือเรา ถ้าฤดูทำนาก็น่าจะเป็นนาข้าวแหละแถวเนี้ย แต่ว่าช่วงนี้ก็ข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดกัน พืชหมุนเวียน นี่ฮะทิวหมาก ก็สวยนะ สวยแบบธรรมชาติอะไรเงี้ย ว้าว โอ้ทางแคบจริง จริงพี่เจ้าของโฮมสเตย์ก็แนะนำว่าให้ ไปจอดรถที่วัดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็อาจจะเดินเท้านะแต่ว่าผมว่าทางนั้นก็คือทางในหมู่บ้านนะ ผมก็เลยหาเส้นทางอีกทางหนึ่งมา ก็เลยได้เส้นทางนี้นะ เห็นเขาเขียนว่าเป็นแบบ coffee ด้วยนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าแบบ จะมีแบบกาแฟจริงๆไหมหรืออะไรยังไงนะ ว้าว นี่มีคนขับ ATV มากันเยอะมาก เดี๋ยวเราลองแปะจอดไปก่อนนะ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงครับ ทิวหมากบ้านผาเบียด บรรยากาศดีมากแต่ว่าวันนี้ผิดแผนไปหน่อยพอดีเขากำลังเก็บเกี่ยวข้าวโพดนะฮะเสียงก็อาจจะดังคนก็อาจจะเยอะ <laughs> แต่ก็ชิลนะบรรยากาศชิลๆเลย ไปเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกัน ตรงนี้นะครับสองข้างทางก็จะเป็นทิวหมากนะครับ แล้วก็ในร่องก็จะมีน้ำนะครับ ไหลมาจากน้ำผุดทับลาวตรงนี้ก็จะเป็นน้ำทานน้ำเดียวกันครับ มีความใสแล้วก็เย็นมากๆเลย นี่ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายแลนด์มาร์กนะครับ บอกว่า บ้านผาเบียดนะครับ ทิวหมากบ้านผาเบียด แลนด์มาร์กตรงนี้ สวยงาม ก็เป็นทิวหมากยาวเลยนะครับ เพราะแถวนี้เขาขายหมากที่ใช้เคี้ยวนะครับ เราเดินไปดูกันอีกนิดนึง ด้านนี้นะครับก็จะเป็นคาเฟ่แต่ว่า วันนี้ไม่เปิดนะครับ เป็นร้านขายกาแฟแหละ แต่ว่าวันนี้เขาไม่เปิดเนาะ เสียดายเหมือนกันนะอดกินกาแฟเลย เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับไปที่ทาราทับลาวทาราโฮมสเตย์ของเรานะครับ ที่พักของเราในวันนี้ เพราะว่าตอนนี้ก็ 5:30แล้วนะฮะ บรรยากาศก็ มันจะบอกว่าเสียดายก็คงไม่ได้หรอกวันนี้เขาเก็บเกี่ยวข้าวโพดพอดีนะครับก็เลยแบบเสียงเครื่องจักรเสียงเครื่องเก็บเกี่ยวข้าวโพดค่อนข้างดังอยู่พอสมควรเนาะ แต่ก็เป็นวิถีชีวิตครับธรรมชาตินะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าถ้าแบบเวลาเหลือๆไม่มีอะไรทำนะครับ เล่นน้ำที่น้ำผุดเสร็จก็อาจจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศตอนเช้าที่นี่ด้วยเช่นกัน แต่ว่าขอติดไว้ก่อนนะไม่ชัวร์ ตอนนี้ก็เวลา เกือบจะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับเรากลับมาถึงที่ทับลาวทาราโฮมสเตย์นะที่พักของเราในคืนนี้ ก็ต้องบอกว่า บรรยากาศดีมากเลยตอนเย็น นอนฟังเสียงกบเสียงเขียดร้องนะครับเสียงแมลงอะไรเงี้ย เรานั่งทำงาน ยกคอมมาทำงานด้วยได้นะเอาแล็ปท็อปเอา iPad มานะครับเพราะว่าที่นี่ไฟฟ้ามีแล้วก็อินเทอร์เน็ตเร็วแรงมากนะครับ อินเทอร์เน็ตถือว่าดีเลยนะครับมี Wi-Fi ให้ใช้งานด้วย แต่ว่าอาหารเย็นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราต้องการอาจจะแจ้งไว้ก่อนล่วงหน้าหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจว่ามีบริการหรือเปล่าแต่ว่าอาหารเช้าเนี่ยมีให้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมลองถามให้ว่าอาหารเย็นมีบริการไหมแต่ว่า ถ้าไม่มีจริงๆเราก็สามารถเตรียมวัตถุดิบนะครับเตรียมอุปกรณ์ก็พอมีให้ยืมนะ พอมีให้ใช้ได้นะครับ เตรียมมาแล้วก็จัดการตัวเองได้ มื้อเย็นเวลาที่ออกเดินทางนะครับตัวผมเองก็ จะไม่ค่อยกินหรือทานอะไรที่แบบ มันหนักๆนะอย่างแบบถ้าเลี่ยงได้เนื้อสัตว์อะไรเงี้ยก็จะเลี่ยงแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็จะกินประมาณสัก ช่วงเวลาประมาณสัก 5 โมงเย็นอะไรเงี้ยก่อน6 โมงนะครับเพราะว่ามัน บางทีไปแคมป์ ไม่ได้นอนโฮมสเตย์หรืออะไรเงี้ยมันนอนค่อนข้างลำบากนะครับจะลุกลำบากอึดอัดอะไรเงี้ยก็จะแบบสลัดผักอะไรง่ายๆนะครับก็จะไม่ค่อยซีเรียสเรื่อง มื้อเย็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะไปกินหนักคือตอนเที่ยงมื้อเที่ยงนี่จัดเต็มตลอดนะถ้าสังเกตนะในคลิปไหนที่ผมแวะทานข้าวนะครับมื้อเที่ยงคือแบบจัดหนัก
อรุณสวัสดิ์ครับเช้านี้ที่ ทับลาวทาราโฮมสเตย์นะครับ น้ำผุดทับลาวเราก็ พักที่นี่นะเมื่อคืน บรรยากาศดีมากนะครับเมื่อคืนนี้ผมนอนอยู่ตรงนี้มันจะมีเป็นแบบเหมือนตะข่ายนะครับเนี่ยตรงเนี้ย แล้วแบบลมเย็นสบายมากๆเลย มีฝนเล็กน้อยนะครับแต่ว่า ตอนดึกๆลมแรงค่อนข้างแรงแต่ฝนผมไม่รู้หลับไปแล้วก็ตื่นมาอีกทีคือ ตื่นมาดูบอล <laughs> ก็ไม่นอนอีกเลยนะครับจนถึงเช้า บรรยากาศ ดีอ่ะ มีแบบเมษายนที่มีท้องทุ่งนาเขียวๆอย่างเงี้ยแล้วแบบ เป็นสัปดาห์ที่แบบผมเลือกออกเดินทางถูกนะครับคือ อากาศดีมากไม่ร้อนเลย นะแล้วก็ ดูดิวิวแบบภูเขาอะไรเงี้ยนะครับทุ่งนาสวยจริง
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่น้ำผุดทับลาวแล้วนะครับในส่วนของวนอุทยานนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในกันแบบอัปเดตปี 2565 ครับไป นี่นะครับภายในน้ำผุดทับลาวคือสิ่งที่ผมเห็นเลยนะคือความสะอาดนะครับสะอาดขึ้นมากๆเลย ขึ้นเยอะเลยแหละไม่ใช่มากๆนะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่ตาน้ำผุดก่อนนะครับจุดกำเนิดของน้ำผุดทับลาว ซึ่งจะอยู่ทางด้านนี้นะฮะ ตอนนี้เวลาประมาณ 7 โมงเช้ามันก็เลยยังไม่มีคนนะฉะนั้นถ้าใครอยากจะได้ feel ชิลๆนะครับเงียบๆเนี่ยผมแนะนำเลยให้มาตอนเช้า ตรงนี้นะครับขวามือก็จะเป็นศาลนะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำที่แห่งนี้นะแล้วก็ เราเดินมาดูทางนี้ครับ ตาน้ำผุดทับลาวนะครับก็จะเป็นบริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะครับจะเป็นตาน้ำ จุดเริ่มต้นของน้ำผุดก็จะมาจากตรงนี้นะครับบางท่านถามว่าจะมีน้ำตลอดปีไหมที่นี่น้ำตลอดปีครับไม่เคยแล้งและก็ไม่เคยท่วมนะครับส่วนน้ำแน่นอนครับว่าใสตลอดทั้งปียกเว้นถ้าช่วงที่มีฝนตกนะครับดินโคลนมันก็จะถูกชะล้างลงไปมันอาจจะมีน้ำขุ่นบ้างแต่หลังจากฝนหยุดไม่มีดินโคลนแล้วก็กลับมาใสเป็นปกตินะครับและก็ที่ขุ่นล่าสุดคือช่วงแผ่นดินไหวครั้งใหญ่นั่นเองนะครับก็มีน้ำขุ่นอยู่ ประมาณวันสองวันนี่แหละนะก็ใสกลับมาใสปกติแบบนี้นะ เดี๋ยวเราเดินจากตาน้ำผุดนะครับลงไปดูตามเส้นทางธรรมชาติกันครับ บรรยากาศข้างในนะครับก็จะเป็นลำธาร อยู่ข้างทางแบบนี้นะครับไหลลงไปเรื่อยๆจนไปถึงโซนของไร่อุณาโลมและก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่เราจะไปในวันนี้คือคูบาแคมป์นะครับ ก็จะไหลลงไปเรื่อยๆนะครับถ้าใครอยากเล่นแบบ ชิลๆเลยนะครับในโซนของน้ำผุดเนี่ยของวนอุทยานของอุทยานนะครับให้มาตอนเช้าเหมือนผมอย่างที่บอกไปนะและข้อดีของโซนของวนเนี่ยนะฮะคือ บางจุดนะครับเขาจะมีความลึกที่สามารถลงไปแช่แบบเต็มตัวได้นะครับ เนี่ยอย่างจุดบริเวณนี้นะครับ ก็จะมีความลึกอยู่พอสมควรนะ บรรยากาศคือ สดชื่นมากนะครับข้างในธารน้ำไหล ครับ โอ้ยดีฟีลกู๊ด มากๆเลยนะครับ จริงๆเดินมาเนี่ยผมเห็นมี ขยะอยู่ในบางจุดด้วยนะแต่ว่า เราจะโยนภาระให้กับเจ้าหน้าที่อย่างเดียวไม่ได้นะครับนักท่องเที่ยวทุกคนที่มาก็ควรที่จะเก็บออกไปหรือว่าผมคิดว่าผู้ประกอบการตรงนี้ก็ควรที่จะมีส่วนร่วมในเรื่องของการรักษาความสะอาดร่วมกันให้เข้มข้นมากกว่านี้ คลิปที่แล้ว EP ก่อนที่เรามาอุณาโลมนะครับแล้วก็มาที่เนี่ยโอ้โหขยะนี่เรียกว่าแบบ แทบจะเป็น 0% เลยนะครับคือสะอาดมากนะครับแต่ว่าตอนนี้เดินมาเจอ 2-3 จุดที่ยังมีขยะตกค้างอันนี้ก็ฝากไปถึงจริงๆคงไม่อยาก ให้เจ้าหน้าที่หรือว่าร้านค้ามามีส่วนรับผิดชอบขนาดนั้นคนที่เอามากินต่างหากนะครับที่ควรจะเก็บไปทิ้งแต่ว่า จิตสำนึกคนบางคนมันก็อาจจะไม่ได้เท่ากันนะอย่างนี้ก็ฝากดูแลความสะอาดช่วยกันนะครับ มาต่อเร็วใกล้ถึงแล้วครับท้าย นี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นโซนท้ายของส่วน ลูกชาติแล้วครับน้ำผุดทับลาวแล้วนะครับวนอุทยานอุทยานน้ำผุดทับลาวนะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนท้าย ถัดไปก็จะเป็นของ ส่วนอุณาโลมแคมป์นะครับตรงนั้น บรรยากาศประมาณนี้ครับเนี่ยให้ดูข้างหลัง ผมนะ ดูสิ เป็นธารน้ำใสๆแบบคือดีมากเลยนะครับ สวยใสสะอาดเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกัน ก่อนที่เราจะลงไปเล่นน้ำนะครับในทริปเดินทางมาเที่ยวน้ำผุดทับลาวบ้านผาเบียดในครั้งนี้นะครับผมก็มีตัวช่วยดีๆนะครับเดินทางมาด้วยนั่นก็คือ Smart Watch จาก KOSPET Tank 3 Ultra นะครับ Smart Watch ตัวนี้เป็น Smart Watch ที่เหมาะสำหรับการออกกำลังกายและเช้านี้การเล่นน้ำของเรานะครับที่น้ำผุดทับลาวก็จะเป็นการออกกำลังกายนะครับส่วนนาฬิกาตัวนี้นะครับเหมาะกับไลฟ์สไตล์การเดินทางการท่องเที่ยวของเราอย่างไรนะครับมีข้อดีอะไรบ้างไปรับชมกันเลยครับ
KOSPET Tank M3 ULTRA Smart Watch ที่ผ่านการทดสอบความแข็งแกร่งในระดับ Military Standard และได้รับการรับรองจากกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกาว่านาฬิกาเรือนนี้แข็งแรงทนทานแน่นอน แข็งแรงถึงขั้นวางไว้ให้รถเหยียบก็ยังไม่พัง ดีไซน์ของ KOSPET Tank M3 ULTRA มาในรูปแบบสี่เหลี่ยม มีความทันสมัยและดูดีมากๆ วัสดุตัวเรือนผลิตจาก Stainless Steel หน้าจอเป็น AMOLED ความสว่างสูงสุด 1,000 nit เสริมความแข็งแกร่งด้วยกระจก Gorilla Glass 3 ความแข็งแรงระดับ 9H ทนทานป้องกันรอยขีดข่วนได้ดี ตัวนาฬิกาสามารถกันน้ำได้ ทนแรงดันน้ำได้ในระดับ 5 ATM สามารถดำน้ำลึกได้ถึง 50 เมตร และผ่านการทดสอบมาตรฐานการกันน้ำและฝุ่น IP 69K รองรับการเชื่อมต่อกับดาวเทียมมากถึง 6 ดวง ทำให้เวลาเราใช้งาน GPS ตัวนาฬิกาจะสามารถค้นหา GPS ได้รวดเร็วและแม่นยำมากยิ่งขึ้น ในฟังก์ชันการใช้งาน KOSPET Tank M3 ULTRA ในส่วนของสุขภาพ ตัวนาฬิกาเองสามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัดออกซิเจนในเส้นเลือด รองรับการทดสอบการหายใจ มีฟังก์ชันตรวจและวิเคราะห์การนอนหลับได้อย่างละเอียด และยังสามารถตรวจวิเคราะห์ความเครียด เพื่อแจ้งเตือนให้เราทำกิจกรรมให้ผ่อนคลายได้ด้วย นอกจากนั้นตัวนาฬิกาเองยังสามารถตรวจวัดความกดอากาศ ตรวจวัดระดับความสูง และมีเข็มทิศให้ใช้งานด้วย เหมาะกับนักเดินทาง นักผจญภัยอย่างผมมากๆ ในส่วนของฟังก์ชันไลฟ์สไตล์ KOSPET Tank M3 ULTRA รองรับการออกกำลังกายมากถึง 170 ชนิดกีฬา KOSPET Tank M3 ULTRA สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือของเราได้ เพื่อใช้ควบคุมการโทรเข้า โทรออกและรับสาย รวมไปถึงดูแจ้งเตือนจากแอปต่างๆ ก็สามารถดูผ่านนาฬิกาได้ และยังสามารถควบคุมเพลงที่หน้าจอของนาฬิกาได้เลย ในเรื่องของความสวยงาม KOSPET Tank M3 ULTRA มีหน้าปัดนาฬิกาให้เลือกมากถึง 500 แบบ และยังรองรับ Always Display ด้วย แบตเตอรี่ของ KOSPET Tank M3 ULTRA มีขนาดความจุ 480 มิลลิแอมป์จากการใช้งานของผมเองในรูปแบบการใช้งานแบบปกติ ตั้งแต่เริ่มใช้งานจนถึงวันที่ถ่ายทำเป็นเวลา 20 วัน แบตเตอรี่ก็เหลืออยู่เกือบ 30% ก็ถือได้ว่าเป็นนาฬิกาสมาร์ทวอชที่แบตอึดพอสมควร
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Smart Watch KOSPET Tank 3 Ultra นะครับนาฬิกา Smart Watch ดีๆ เดี๋ยวเราไปลงน้ำกันปะมา เร็ว สดชื่นเว้ย ชมบรรยากาศเหนือผิวน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลงไปชมบรรยากาศใต้น้ำดูว่าน้ำผุดทับลาวแห่งนี้นะครับ หลังจากแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่บอกว่ามีน้ำขุ่นนะ ตอนนี้น้ำกลับมาใสแค่ไหน แล้วก็เมื่อวานมีฝนตกหนักด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำมันจะใสหรือเปล่านะ ไปลงไปใต้น้ำกันเลย จากที่ น้ำผุดทับลาวตอนบนครับเราลงมาที่คูบาแคมป์นะฮะจริงๆเมื่อวานแวะมาทานข้าวไปหลายรอบนึงแต่ว่าฝนตกก็เลยไม่ได้กลับมาถ่ายอีกนะครับเลยถือโอกาสที่จะ กลับมาถ่ายตอนเช้านะฮะตรงนี้ก็จอดรถได้นะครับขวามือตรงนี้ไม่เก็บค่าจอดนะแต่เราก็เลือกที่จะอุดหนุนชาวบ้านได้นะครับเขาก็มาตั้งร้านค้าร้านขายตรงนี้แหละแล้วก็ดูแลความสะอาดบริเวณตามธารน้ำด้วยนะครับ โอ้มีคนมาแคมป์ด้วยตรงนี้กางเต็นท์ได้นะคูบาแคมป์นะครับ100 บาทมีจุดพ่วงไฟด้วยนะ คือดีมากนะครับราคาถูกสุดๆเลย เดี๋ยวเราเข้าไปกัน ปึ๊บ นี่ ฮะบรรยากาศภายในคูบาแคมป์นะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนสุดท้ายแล้วของจุด ปิกนิกจุดกางเต็นท์บริเวณน้ำผุดทับลาวนะครับ บรรยากาศดีมาก มีสไลเดอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนกลางวันพี่เขาก็จะเปิดน้ำนะครับถ้ามีเด็กๆเล่นนะเด็กๆก็จะมาเล่นสไลเดอร์กันตรงนี้แหละนะครับ สนุกดีเห็นบรรยากาศเมื่อวานนะครับแต่เสียดายที่แบบฝนมันตกมาเราก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ โซนถัดขึ้นไปก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับจุดที่เราเคยกางก็คือจะอยู่ข้างบนนี้ขึ้นไปนะครับของโซนอุณาโลมนะฮะ ก็ด้านในก็จะประมาณนี้ feel ดีมากเงียบสงบนะครับ นี่ เดี๋ยวต้องมีสักทริปหนึ่งจะพาทุกคนมากางเต็นท์ที่นี่แน่นอนนะครับ แต่ว่าวันนี้เราถือว่ามา survey ก่อนเนาะ มาดูบรรยากาศคร่าวๆกันนะครับ โอ้สวยฮะ บรรยากาศดีนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่กางเต็นท์เนี่ยผมว่าเขาปรับพื้นที่นะครับให้เรียบ รองรับเต็นท์ขนาด3คนได้นะครับอย่างพวก Nature High พวก โมบิอย่างเงี้ยนะครับโมบิการ์เด้นหรือว่าตัวที่ผมใช้อยู่เป็น ผมจำชื่อแบรนด์มันไม่ได้ <laughs> ไป เดินต่อ <laughs> เนี่ยนะ ก็จะมีแบบมุมถ่ายรูปเยอะกังหันน้ำอะไรเงี้ยนะครับและที่สำคัญคือมีร้านค้าด้วย ถ้าแบบตอนสายๆเดี๋ยวเขาคงมาเปิดนะครับมาทานข้าวได้ผมก็มาทานข้าวที่นี่เมื่อวาน รสชาติอร่อยไม่แพงนะ คือถ้าที่ท่องเที่ยวดังๆเนาะส้มตำเนี่ย standard เลยนะครับ ไปเจอก็อย่างน้อยก็มี60-70 up อ่ะอันนี้คือ50 40 50มีให้เห็นนะครับ ราคาไม่ได้แบบ สร้างตัวนะครับราคาคือแบบถูกมากแล้วรสชาติดีด้วยนะครับอร่อยแบบบ้านๆรสชาติบ้านๆที่แท้ทรู ก็ถึงเวลาที่เราจะเดินทางออกจากโฮมสเตย์นะครับ ทับลาวทาราโฮมสเตย์ครับ บรรยากาศดีมากต้องบอกว่าย้ำอีกทีว่านี่คือเดือนเมษายนนะครับ หลังสงกรานต์นะ คือบรรยากาศดีจริงๆนะ ชิลมากเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนกลับอย่างที่บอกไปนะครับ ผมจะพาไปตรง คาเฟ่นะครับเผื่อเขาเปิดอยู่ตรง น้ำผุดเอ้ยไม่ใช่อะไรนะทิวหมากอะครับทิวหมากบ้านผาเบียดที่เราไปเมื่อวานตอนเย็นนะเดี๋ยวลองไปดูถ้าเขาปิดก็ไม่ได้กินแต่เขาเปิดก็ได้กินนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันครับไป มาถึงแล้ว ที่เดิมของเมื่อวานที่เราเข้ามานะครับเนี่ยไร่ข้าวโพดยังเต็มอยู่นะครับ แต่ว่าเขาเก็บเกี่ยวไปแล้ว เมื่อวานที่เรามานะเขากำลังเก็บเกี่ยว และร้านก็เปิดด้วย ได้กินกาแฟ สักที และแล้วเราก็ได้กินกาแฟนะครับ ที่ร้านตรงจุดชมวิวทิวหมากผาเบียดนะครับ รสชาติดีเลย ราคาไม่แพงด้วย กับบรรยากาศที่ เป็นธารน้ำไหลแบบนี้นะ ใสๆเย็นๆ สบายนั่งเช้าแช่น้ำแล้วก็ดื่มกาแฟเย็นๆ ว้าว สุดยอด แล้วมาดื่มกาแฟแล้วก็มาดื่มด่ำบรรยากาศนะครับที่ ทิวอะไรนะ มันชื่อตัวทิวหมากคอฟฟี่นะฮะ ร้านเล็กๆ อยู่ตรงข้างทางบรรยากาศดีนะ อันนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะเดินทางออกจากบ้านผาเบียดแห่งนี้แล้วนะครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดในทริปบ้านผาเบียดนะครับ มานอนโฮมสเตย์นะครับ ทับลาวทาลาแล้วก็ไปเล่นน้ำนะครับ ที่น้ำผุดทับลาว บรรยากาศทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับ เช่นเคยครับ คลิปนี้ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมมาจนจบครับ จากลากันด้วยภาพบรรยากาศมุมสูงสวยๆที่บ้านผาเบียดอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ